สวัสดีอีกรอบนะครับ จากเพจน้ำมันช็อปนะครับพี่หลังจากเราฟัง 3-4 เสียงไปแล้วนะครับพี่ก็คือเสียงอ่อนนะครับ อีกรอบนะครับ เสียงเริ่มสุกนะครับ เสียงสุกแล้วนะครับ แล้วก็เสียงสุกมากนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะมาแกะให้ดูนะครับพี่ ไอตัวนี้ยังไม่สุกเนี่ยผมยังไม่แกะนะพี่ ผมแกะตัวที่ว่าอีก2วันจะทานได้ให้ดูนะครับนี่นะครับ เอานี้ไปก่อน เอาอีก2วันจะทานได้นะครับ ฉีดน้ำหอมมา นี่ครับอีก2วันจะทานได้ นี่นะครับ ถามว่าเนื้อนี้กินได้ไหมได้นะครับแต่เขาก็จะลักษณะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับจะได้เนื้อนี้นะครับเขาจะแข็งนะครับ เขาจะแข็งนะครับนี่นะครับแข็ง แข็งนะครับแต่ก็มีช่วงอ่อนแล้วนี่ครับเขาจะเริ่มสุกแล้วช่วงนี้เขาจะหวานกว่าช่วงนี้นะครับ นี่นะครับช่วงนี้ช่วงไหนสุกก็จะเริ่มหวานนะครับ
เร็วหน่อย
นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
เร็วๆหน่อยมันนานไป นาทีกว่าแล้ว
นี่นะครับโอเคนะครับอันนี้คืออีก2วันจะเริ่มหวานแล้วนะครับใครชอบเนื้อกรอบนอกนุ่มในหวานน้อยหน่อยก็ เสียงนี้นะครับ พอ